สวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ดูไลฟ์สดนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับทีมงานว่านทิพย์ ทีมงานใหญ่อีกทีมงานหนึ่ง ทีมงานของเรานะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ มีทั้งคันเล็กคันใหญ่นะครับ ปีหน้าจับจองกันได้นะครับ ปีนี้งานเยอะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ ทีมงานว่านทิพย์นะครับ เก็บงานนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับ เก็บงานนะครับ เจอกันในค่ำคืนนี้นะครับ สัญญาณเน็ตเป็นไงนะครับ แจ้งมาด้วยนะพี่น้อง ฝากแชร์ด้วยครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ วันนี้เราเอารถเล็กมาเก็บงานนะครับ ได้ยินว่างั้นนะครับ รถใหญ่ติดภารกิจอยู่อีกคนละฝั่งนะครับ นางามนะพี่น้อง มีแต่น้ำนะครับ สัญญาณภาพเป็นไงนะครับ สัญญาณเสียงเป็นไง แจ้งมาด้วยนะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ทีมงานว่านทิพย์ ทีมงานคุณภาพ อีกทีมงานหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คืนนี้เราเจอกันนะครับ เก็บงาน 30 ไร่ ดูกันสดๆนะครับ สดจากไร่ ใหม่จากทุ่งนากันไปเลยนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ เบิ่งกันพี่น้อง ฝากแชร์ครับ ฝากแชร์นะครับ แชร์กันเข้าไปนะครับเด้อ วันนี้สัญญาณภาพเป็นยังไงพี่น้อง ถ้ามันอืดแน่ก็เป็นนำเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ เน็ตราคาถูกนะครับ นำกันมาติดๆพี่น้อง ไล่แซงกันไปเลย ขนาดไปพุ่นแล้วพี่น้อง มันสิตัดกลาง ตัดกลางแท้ แม่นแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย สิเป็นลม บ่มีฮ่มให้อยู่บ่มื้อนี้ นะครับ สนจิตสนใจนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวล้มข้าวตั้งได้หมดนะพี่น้อง อันนี้ก็คือทีมงานบ้านทิพย์อีกทีมงานหนึ่งครับ พู้นครับพี่น้อง รถใหญ่อยู่พู้น อยู่แก่นั้นพู้นครับ เห็นบ่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง สิซูมได้บ่พี่น้อง พู้นครับ เห็นบ่ รถใหญ่อยู่พู้นครับ เห็นบ่ ครับ พู้นล่ะครับ รถใหญ่ที่อยู่มุมป่าพู้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พู้นครับ รถใหญ่นะครับ อันนี้เฮาเบิ่งรถน้อยกันไปก่อนนะครับ ตอนมื้อแลงเฮาจะมาเบิ่งรถใหญ่นำกันนะครับ เบิ่งกันสดๆ ไปเลยนะครับ มื้อแลงนะครับ 30 ไร่นะครับ เก็บงานว่าซั่นนะครับ หัวหน้าประจำทีมงานบอกนะครับ พ่อใหญ่กำนันนะครับ สดจากไร่ใหม่จากทุ่งนานะครับ เบิ่งกันสดๆ ไปเลยพี่น้องในมื้อนี้นะครับ มื้อแลงเฮาก็เบิ่งสดๆ กันต่อนะครับ 30 ไร่เจอกันแน่ ทางรถเล็กรถใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ฝากแชร์ครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ฝากแชร์ได้ครับพี่น้อง ในบรรยากาศของการพักเที่ยงนะครับ เบิ่งกันสดๆ ไปเลยพี่น้อง นู่น คนอีสานบ้านเฮาก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ดำไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย คนขาวๆ พูดดิ เพิ่นว่า ฝากแชร์นะครับ แชร์กันครับ นะครับ แชร์กันนะครับ ฝากแชร์ครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ เบิ่งกันสดๆ นะครับ ในมื้อนี้นะครับ สดจากไร่ใหม่จากทุ่งนานะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ แชร์กันให้แน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ วันนี้วันเก็บงานวันสุดท้ายนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทีมงานว่านทิพย์ ทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ฝากไว้ก็ได้ก็แล้วกันนะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ปีไหนปีหน้านะครับ เฮาก็ติดต่อมาได้นะครับ โอ้ เอากล้องตั้งก่อนพี่น้องเอ้ย สิไปเข้าฮ่ม เบิ่งสดๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องพากย์นะ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างนะครับ ยาวกันไปเลยพี่น้อง โอ้ย แดดฮ้อน แดดฮ้อน มันคือเอียงแท้แล่แท้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันสดๆไปเลยนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ฝากแชร์ได้ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ ทีมงานว่านทิพย์ ทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ฝากไว้ได้กันแล้วกันนะครับ ปีหน้าสนจิตสนใจรถเกี่ยวนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับ เพราะว่ารถน้อย เพราะว่ารถใหญ่ก็มีให้บริการนะครับ นี่เป็นช่วงเก็บงานนะครับพี่น้อง งานเฮาใกล้สิเบิดแล้วล่ะนะครับ ต้องเก็บงานนะครับพี่น้องนะ ฝากไว้กันแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ซุหม่องซุแก่ซุหม่องซุมุมนะครับ ที่เฮ็ดนาอยู่ซุมื้อนี้นะครับ คันบ่มีรถเกี่ยวมาเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาได้นะครับ ใกล้ๆทีมงานเฮาไปเบิดนะครับ บ่ไปแต่ประเทศลาว ว่าซั่นเพิ่นว่า ฝากแชร์ครับ ฝากแชร์นะครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ตอนเย็นนะครับ หรือมื้อแลงนะครับ พ้อกันแท้นะครับ พ้อกันแน่นอนนะครับ 30 ไร่ รถเล็กรถใหญ่เจอกันแน่นอนนะ ปิดท้าย ปิดรายการนะครับ ในฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ เจอกันนะครับ เก็บงาน 30 ไร่ ทั้งรถเล็กรถใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม แต่งซิ่งแต่งสวย ต้องว่านทิพย์เท่านั้น ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไป บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง บ่แม่นหมอลำนะครับ จวดไปเลย จวด จวด พี่น้อง เบิ่งกันครับ เบิ่งกัน คันหนึ่ง รถใหญ่สิเท กำลังเทข้าวอยู่พู้นพี่น้องเห็นบ่ รถใหญ่นะครับ อันนี้เขาเบิ่งรถน้อยนะ มื้อแลง มื้อแลงสิพาไปเบิ่งรถใหญ่นะครับ เก็บงาน 30 ไร่นะพี่น้องนะ แชร์กันครับ ฝากแชร์นะครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ แชร์กันให้ละ แชร์กันจนบ่มีแนวสิแชร์พุ้นล่ะพี่น้อง แชร์กันเข้าไปครับ เก็บงานแล้วครับ พี่น้อง สิบ่ได้เบิ่งอีกนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เฮาจั่งพ้อกัน หรือว่าฤดูกาลเกี่ยวข้าวนาปังนะครับ เฮาจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ฤดูกาลนี้ข้าวเจ้าข้าวดอนะครับ เหลือข้าวนาปังนะครับ อีกนาปังเฮามาเจอกันใหม่นะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นจั่งใดแจ้งมาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ดีก็เป็นนำเน็ตนะครับ คันดีก็บอกว่าดี คันบ่ดีก็บอกว่าแก้ไขแด่ เท่านั้นล่ะพี่น้อง แชร์กันครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ แชร์กันไปนะครับ ในมื้อนี้นะครับ เอาเบิ่งสดๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากทุ่งนานะครับ กับทีมงานว่านทิพย์ของเรานะครับ ทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งแล้วพี่น้องได้ฝากไว้ได้ก็แล้วกันนะครับ จับจิตจับใจ พี่น้องต้องการรถเกี่ยวนวดข้าวปีหน้าติดต่อมานะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ท่านหัวหน้าใหญ่บอกว่าฝากขอบคุณพี่น้อง FC แล้วสถาฝากขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกแก่นะครับ ที่ใช้บริการว่านทิพย์ของเฮานะครับ เกี่ยวข้าวดีนะครับ เกี่ยวข้าวดี ต้องทีมงานว่านทิพย์เท่านั้นนะครับ เกี่ยวข้าวล้ม เกี่ยวข้าวตั้ง มักเร็วมักช้าจัดให้พี่น้อง แต่ว่าคนขับเฮาบ่ได้ไปเร็วนะพี่น้อง ไปตามกระเยิม เว้าซะหม่องมันแล้วนะ ไปตามกระเยิมนะครับ ฝากแชร์ครับ แชร์กันนะพี่น้อง ฝากแชร์ให้แน่นะครับ เหลืออีกหม่องนี้นะครับ ข้าวล้มนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเก็บงานนะครับ เก็บงานแล้วก็ ผมก็สิมีภารกิจไปไส ไปไสไปหั่น ผมก็ยังบ่รู้นะครับ ต้องเบิ่งกัน บ่รู้ว่าสิไปทางใดนะครับ แต่ว่ามื้อแลงเฮาพ้อกันแน่นอน จัดหนักจัดเต็มทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับ 30 ไร่นะครับ เจอกันแท้แน่นอนนะครับ เบิ่งไลฟ์สดกันไปเลยนะครับ ไลฟ์สดกันฮอดแจ้งพุ้นล่ะพี่น้อง คันมีแบตเตอรี่วะ คันเน็ตบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เว้ากันไปนำ แหย่กันไปพร้อมนะครับ แหย่ฮูปูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศสดๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากทุ่งนานะพี่น้องนะ เบิ่งกันครับ ฝากนะครับ ฝากแชร์ครับ แชร์กันเข้าไปนะครับ ฤดูกาลนี้สิบ่มีแล้วนะครับ เก็บงานมื้อแลงเฮาก็เสร็จสิ้นภารกิจในฤดูกาลเกี่ยวข้าวในปีนี้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เฮาจะมาเบิ่งกันใหม่นะครับ อาจจะเกี่ยวนาปังต่อนะครับ นาปังกันเหลืออีกประมาณหลังปีใหม่นะครับ เฮาก็ต้องได้ไปลงนาปังกันอีกนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาดูทีมงานว่านทิพย์รถเล็กกันไปก่อนนะครับ รถใหญ่เราค่อยดูกัน เราดูรถใหญ่กันไปสองช็อตสามช็อตแล้วพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เรามาดูรถเล็กกัน เก็บงานข้าวล้มนะครับ พี่น้องครับ ฝากไว้กันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าว ฮักสาวลาว เพิ่นว่า เบ้ย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นคือคักแต่ฮักสาวลาวว่าซั่น ฤดูกาลนี้นะครับ เฮาก็สิเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจเกี่ยวข้าวนะครับ เฮาจะมาพ้อกันฤดูกาลนาปังนะครับ นาปีเฮาก็สิเบิดไปแล้วนะครับ นาปีเบิดแล้วนะครับ เฮาเก็บงานมื้อแลงก็คือจบนะครับ ตอนสักพักเฮาก็จะไปเก็บอยู่ประมาณ บ่รู้ว่าจักไร่นะครับ อยู่เทิงโคกพู้นพี่น้อง พู้น เทิงโคกพู้นครับ ผมอาจจะบ่ได้ไปไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นนำสัญญาณเน็ตมันจะบ่ฮอดนะครับ แต่นี่ยัง เพราะว่าพะวงอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเน็ตสิได้บ่ได้ ยังย้านพี่น้องบ่ได้เบิ่งนะครับ เฮาก็เลยมาไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่าเฮาสิจบงานแล้วนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ในคืนนี้ว่าซั่นเถาะนะครับ ฝากขอบพระคุณนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไว้วางใจทีมงานว่านทิพย์ได้รับใช้นะครับ ในปีนี้นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง อย่าไปตำ อย่าไปกดข่าเลยนำนะ มันบ่มีนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ หรือว่ากดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานว่านทิพย์ของเฮานะครับ อย่าสิว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง เฮาก็เว้าไปตามที่เฮาเห็นนี่ละนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมก็มีภารกิจเก็บข้าวซอยป้านะครับ ผมก็เลยบ่ได้ไปไร่นะครับ ผมก็จะไปเก็บข้าวซอยป้าแล้ว ผมก็จะว่าข้าวลง เอาข้าวลงแล้ว ผมก็จะไป ถ่ายอีกหน้าหนึ่งนะครับ อาจจะไปเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ บางทีแบตอาจจะบ่พอเพียงในการถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อแลงนะครับ แม่นอยู่ เมียถืกเสมอล่ะ เพิ่นเขียนไว้ เมียถูกเสมอ เพิ่นว่าเด้นะครับ ฝากแชร์ครับพี่น้อง แชร์กันนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณแบตเตอรี่เขาเตือนมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าไลฟ์หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย